สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมโอโอกลับมากันอีกแล้วนะครับ จากที่หายไปนานพอสมควรนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องที่ห่างหายกันมานับ 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มันกลับมาเป็นกระแสอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้นั่นก็คือรถซิ่งใน Rest Area นั่นเองนะครับ Rest Area เนี่ยก็คือจุดพักรถนะครับหลังด่านประชาชื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่บอกว่าก็คืออะไรตำรวจลงนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็คือได้มีคนไปแจ้งความนะครับผมแล้วก็ออกข่าวกันใหญ่โตนะฮะว่ามีคนรวมกลุ่มกันเพื่อไปแข่งรถนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ Rest Area เนี่ยเป็นที่จับตามองแล้วก็ห้ามชุมนุมรถยนต์เกิน 5 คันนั่นเองนะฮะและในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง 5 อันดับรถซิ่งที่น่าสนใจใน Rest Area นะครับก่อนที่จะโดนตำรวจลงเนี่ยมันมีอะไรไปบ้างนะฮะผมเนี่ยเดินสำรวจมาเองกับตัวเลยนะครับว่ามีอะไรที่แบบเข้าตาบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ค่อนข้างแพร่หลายบ้างนะครับในหมู่ชาว Rest Area อย่างเราๆนะฮะมาเริ่มกันที่อันดับ 5 เลยครับผม นั่นก็คือ Honda Civic นั่นเองนะครับผม Honda Civic เนี่ยอยู่ในทุกคลิปที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับซึ่งมันคือรถซิ่งจริงๆนะฮะแล้วก็คนเนี่ยนิยมเอามาแต่งกันมากไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับผมตั้งแต่เนี่ย3ดอเลย EG EK FD FK และตอนนี้ก็มี FE แล้วนะครับผมก็บอกได้เลยนะครับว่าทุกรุ่นที่กล่าวมาเนี่ยเห็นได้ใน Rest Area ทุกครั้งนะครับที่ผมไปเลยเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะชอบไปชมวันเสาร์ผมก็จะแบบชอบไปเดินดูรถเล่นๆนะครับผม Civic เหล่านี้เนี่ยก็คือมาเยอะมากนะครับผมมีทั้งหมดเลยมีตั้งแต่รถเดิมๆมาแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับท่อล้อนิดหน่อยก็คือโอเคมาและก็คือสวยแล้วอ่ะก็เป็นรถแต่งแล้วนะครับหรือบางคันเนี่ยก็ทำเครื่องมาเต็มที่เซ็ตโบเลยก็มีนะครับบางคันนี่ก็ย้าย Type R เข้ามาใส่กลายเป็นรถซิ่งในตำนานกันไปเลยนะครับมีหลากหลายให้เลือกมากนะครับสำหรับ Honda Civic เนี่ยซึ่งก็เป็นรถที่น่าสนใจอย่างมากนะครับสำหรับการที่จะเริ่มมีรถซิ่งนะครับเราก็หา Civic นะครับแล้วของแต่งของเล่นเนี่ยมันเยอะมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ใช้ Honda Civic เหมือนกันนะครับของผมเนี่ยจะเป็น Civic FD2 Type R นะครับผมคันนี้เนี่ยรักมากบอกเลยว่าเป็นรถซิ่งที่รักที่สุดนะครับผมเวลาไป Rest Area เนี่ยก็จะเอาคันนี้ไปบ่อยๆนะฮะโอเคครับมาต่อกันที่อันดับ 4 กันเลยดีกว่า นั่นก็คือรถซิ่งตระกูล Subaru Impreza นั่นเองนะครับผม Subaru Impreza เนี่ยทำไมถึงยกตัวอย่างของรถรุ่นนี้มาใช่ไหมครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเห็นได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับรถซิ่งที่อยู่บน Rest Area อีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่า Subaru Impreza ตัวแรกเนี่ยครับกับตัวเจ้า GC โฉม GC เนี่ยเป็นรถซิ่ง 90 ที่ราคาไม่แรงมากนะครับ สามารถจับต้องได้อย่างเช่น GC8 GC8 เนี่ยคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถแท้เครื่องเทอร์โบขับ4เลยแต่ว่าราคามันยังอยู่ในแบบช่วงที่แบบว่าจับต้องได้ไม่ได้แบบทะลุล้าน2ล้านอะไรนะครับ แล้วแต่สภาพแต่ว่าแบบถ้าคุณมีเงินสักแบบ 5-6 แสนเนี่ยคุณก็สามารถมี GC8 ในครอบครองได้แล้วอะหรือว่าแบบจะมองตัวที่ไม่ใช่เป็น GC8 แต่ก็เป็นคนที่แบบว่าโอเคย้ายของย้ายเครื่องมาแล้วอย่าง GC6 GC3 เนี่ยก็ราคาก็จะลดหลั่นลงมาอีกนิดนึงนะครับด้วยความที่มันแบบซิ่งมันหน้าตาเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ GC8 เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากสำหรับการที่หารถเท่ๆคันหนึ่งไป Rest Area นะครับผมชอบมาก แล้วก็ส่วน Subaru Impreza รุ่นอื่นๆเนี่ยก็คือเยอะไม่แพ้กันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากอย่างหน้าเหยี่ยว หน้าหมู ตากลมเนี่ยตอนนี้ก็คือราคาระเบิดระเบ้อกันไปหมดเลยนะครับล้านกว่ายิ่งตากลมเนี่ยยิ่งแพงมากพวก GDB ตัว WRX STI ทั้งหลายนะครับ GDB Spec C Type RA เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วตัวพวกนี้เนี่ย2ล้านขึ้นไปหมดเลยครับบางคัน 5 ล้านผมยังเห็นนะครับก็คือแพงมากนะฮะแต่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการที่เอาขึ้นไปใน Rest Area ครับผมมากันถึงยี่ห้อต่อไปนะครับจะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยเจ๋งจริงๆนะครับนั่นก็คือ Volkswagen Scirocco แล้วก็ Golf นั่นเองนะครับสองคันนี้เนี่ยมันอยู่คู่กันครับคือจริงๆแล้วเนี่ย Scirocco กับ Golf นะครับมีพื้นฐานที่ค่อนข้างคล้ายๆกันมากแบบภายในอะไรเงี้ยเหมือนมาก ซึ่ง Scirocco เนี่ยเขาก็ได้ขนานนามนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในวงการรถซิ่งในฉายาที่เรียกว่าถนนย่นนั่นเองนะครับหรือว่า Hypercar Scirocco นะครับที่ผมชอบมากนะครับแล้วก็ติดตามเพจนี้มาตลอดนะครับคือสนุกสนานมากนะฮะซึ่ง Scirocco เนี่ยพูดกันตามตรงนะครับก็คือรถยุโรปนะฮะที่สามารถจูนได้แรงแล้วก็มีอนาคตอย่างมากนะครับเครื่องเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยมันก็ขับแล้วมันก็แรงเกียร์ก็คือดีอยู่แล้วนะครับแล้วพอเอาไปจูนเพิ่มหรือว่าแม้แต่อัพอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือเห็น300ม้าได้ไม่ยากเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยเคยได้ลองสัมผัสกับ Scirocco ตัวเป็นๆแล้วนะครับเคยลองซื้อมาใช้ดูนะครับแล้วก็ติดใจมากทำให้ผมได้พบกับกลุ่มถนนยนต์ด้วยนี่แหละครับมีโอกาสได้ไปวิ่งกับพี่ๆนะครับคือในกลุ่มเนี่ยก็จะมี Scirocco Golf แล้วก็เหล่าออดี้นะครับผมที่มาวิ่งกันด้วยกันเนี่ยแล้วคือสนุกสนานมากพี่ๆทุกคนก็ใจดีนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแรงมากนะครับมีตั้งแต่200กว่าม้านะครับยัน 400-500 ม้าไปเลยก็มีนะครับเรียกว่าเป็นกลุ่มที่บ้าพลังอย่างมากนะครับใครที่หารถแรงๆเพื่อที่จะมาจอดใน Rest Area หรือว่าไปวิ่งขับกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานเนี่ย Scirocco หรือ Golf เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับผมมากันที่อันดับต่อไปนะครับอันดับนี้เนี่ยไม่ได้อยากจะให้เป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่เรียกว่าเป็นกลุ่มของรถดีกว่านะครับที่เราเนี่ยจะเห็นว่ามันเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้จริงๆนะครับนั่นก็คือรถ 90 ที่มันเป็น King of JDM นะครับ อย่าง RX-7 Skyline Supra แล้วก็ NSX นะฮะ 4 คันนี้เนี่ยถึงแม้เราจะไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตจริงนะครับ แต่เมื่อขึ้นไป Rest Area แล้วเนี่ย ยังไงคุณก็จะได้พบกับเจ้า 4 คันนี้แน่นอนนะครับผมคืออาจจะต้องตัด NSX ออกไป 1 คันนะ เพราะว่าหายากจริงๆ แต่ว่าอีก 3 คันเนี่ย i7 Skyline Supra เนี่ยคือเยอะแบบว่าขึ้นไปกี่ครั้งก็ต้องเจอครับ มันก็สวยมากแล้วก็บอกได้เลยว่ามันก็คือแบบกลายเป็นนิมิตของนักซิ่งทั้งหลายนะครับ ที่อยากจะมีเจ้ารถพวกนี้ไว้ในครอบครองนะครับ ขับขึ้นไปใน Rest Area เนี่ยบอกได้เลยว่าหล่อโคตรนะฮะ มีปัญญาก็ต้องรีบเก็บไว้เลยนะครับผมแบบขับคันนี้เข้าไปนี่ก็คืออันดับหนึ่งเลยอ่ะแบบว่าขับเข้าไปมีแต่คนมองคนเหลียวนะครับ ตากล้องนี่สาดแฟลชกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะครับสำหรับรถกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ราคาก็คือแพงโคตรๆกันไปหมดแล้วนะครับ ก็เป็นรถที่น่าสนใจมากแล้วก็เลยนำมาพูดเป็นอันดับที่2นี่นะฮะอันดับ 1 กับรถ BMW นะฮะผมไม่ได้พิศวาสอะไรกับแบรนด์นี้เลยครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มี BMW ที่เป็นแบบรถแรงๆไว้ในครอบครองด้วยนะฮะแต่ BMW นะครับใน Rest Area เนี่ยเยอะมากนะครับ ก็คือคนเนี่ยซื้อกันมาแล้วก็แต่งกันอย่างแพร่หลายมาก ซึ่งบอกไว้ก่อนได้เลยว่า BM เนี่ยแต่งให้สวยก็ได้ แต่งให้แรงก็ได้เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะมองภาพว่าเฮ้ยเราต้องซื้อรถแรงๆ อย่างรถ M มาเพื่อที่จะขับไป Rest Area หรือเปล่า แต่ก็คือไม่เลยนะครับ คือเพื่อนๆผมเนี่ยที่เป็นพรรคพวกกันก็คือแบบโอ้โห BM ธรรมดา 4 สูบนะครับ แบบอย่างตัว Plug-in Hybrid หรือว่าจะเป็นตัวแบบ Active Hybrid เงี้ยนะโคตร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 แรงเลยครับแบบแรงมากนี่มันคือแบบ BM ที่แบบขายกันบ้านๆนะวะแบบผมเห็นแบบทำกันโอ้โห300-400 ม้ากันสบายครับบางคันเนี่ยได้ไปถึง 500 ม้านะครับ BM ธรรมดาคุณก็เอามาซิ่งได้แล้วอ่ะแล้วคือแบบว่าซิ่งไม่ใช่อะไรคือมันแรงมากด้วยนะครับแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยมันแบบค่อนข้างแพร่หลายมากเพื่อนๆใช้สวยๆแรงๆกันทั้งนั้นเลยฮะคือนอกจากจะพวก Plug-in Hybrid แล้วนะครับก็จะมีพวกที่เป็นแบบว่าตัวแบบ performance หน่อยอย่างพวกเครื่อง 40i ทั้งหลายนะครับกับแบบว่า340i หรือว่าเป็นแบบตัวแรงทั้งหลายนะครับแล้วก็จะเป็นอีก step หนึ่งก็จะเป็นพวก M นะฮะก็คือวิ่งด้วยกันได้หมดนะไม่น่าเชื่อนะว่า BM เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างมหัศจรรย์มากครับคือสักครั้งเนี่ยผมก็อยากจะครอบครองแบบว่าตัวแรงๆสักรอบนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสนะครับก็ขับติ๋มๆ X1 ไปก่อนนะฮะไว้มีปัญญาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกันแน่นะครับ BMW ฮะก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับการอัปเดตของ Rest Area นั่นเองนะครับผมได้เพื่อนดีๆมาจาก Rest Area ทั้งนั้นเลยนะครับแบบเยอะแยะมากมายคือเรื่องแข่งรถเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งก็บอกได้ตามตรงนะครับว่ามันก็ค่อนข้างผิดที่ แข่งในถนนหลวงนะครับ หรือว่าแบบว่าในที่สาธารณะนั่นเองครับ ก็โอเคเป็นการรบกวนชาวบ้านเขาด้วยแล้วกันนะแต่ทุกคนหรือว่าส่วนมากเนี่ยเขาก็จะรณรงค์กันนะครับ แบบไม่ว่าแบบจะออกจากปั๊มหรือว่าแบบจะวิ่งกันบนแบบถนนเนี่ยก็คือโอเคแบบค่อยๆคลานออกอย่าซัดออก เพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเท่อะไรนะครับ แล้วก็ทำให้รบกวนชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะครับถ้าวันหนึ่ง Rest Area เปิดเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าใครๆที่ฟังอยู่เนี่ยแล้วอยากเจอผมก็คือสะกิดมาได้เลยนะครับ ผมไปแน่นอนนะฮะโอ้โอไปทุกวันเสาร์ครับ แต่รถอะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่าก็สลับสลับเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ มาทักกันได้สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน Drive World ด้วยนะครับ และวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ